เน็ตบ่ล่ะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบพ้อก็ช่องครัวบ้านๆอีสานในกรุงเนาะทุกคน
บ่มีของข่อยมันอยู่ในโทรศัพท์เลย
มื้อนี้พามากินหมูกระทะเหมือนเดิม หลังจากที่เฮา มาจาก
ถ้าบ่ยากก็ไปขอใบรับรองเขาก็ให้อยู่ในโรงพยาบาลเราเคยเสีย 50 บาท
เขาเนาะทุกคนคลิปต่อจากเขาแต่ว่าอันนี้เฮ็ดเป็นคลิปสองเนาะเพราะว่ามันสิยาว
เขาสิเอาใบรับรอง
นี่สมาชิกเขา
นะ
นี่ ไอ อามาหานะทุกคน
เงา
นี่จะหลบแค่ที่ไหนโน่นพูดนะ นี
เออไปขอ่เอาก็ได้อยู่เขาว่าถ้าสิเอาก็เสียเงินเอาอยู่โรงพยาบาล
คือเก่าเนาะ นี่
ลง YouTube บ่ค่ะ
ลง YouTube ป้ามีช่องนี่กดให้ป้าเนี่ยเขาไปเบิ่งให้แน่แต่อย่าขาโฆษณานะ นะทุกคนเอาค่าตั้งกล้องมานำได้ไหม
เออบ่ยากหรอก
เอาก็ไม่กราบโฆษณาเถอะ
เออ
เออรายได้จากโฆษณาไง
อ๋อ
นี่นะทุกคน
เอ๊ะข่อยเบิ่งข่อยขามเบิด
เมื่อยหม่อยคอยแซมมาหอดกับสัตว์หมูกระทะเลยเนาะทุกคน
เจ้า เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ให้สุกก่อน
บ่ยากหรอก
สั่งได้วะ
เออไปซื้อ
ในเพจมาทุกคนย้อนแสงเนี่ยเนาะ
บ่ยากหรอกมาเอาซุมื้ออยู่แถวอนามัยเขาก็
เจ้าให้หน้ากล้องกัน
เอาการกินก็พอเนาะทุกคน คลิปนี้เมิดเมิดเหมือนเดิม กินยามมื้อแรง
มีคนเลย
อ่ะสุกละกินกินแทน
ใช่นะ
ยา
จวดจวดทุกคนจวด
แม่ 3-4 มื้อติ
ไหนล่ะลูกเดี๋ยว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 
ผู้ใดไปแน่ซั่น
เออเดี๋ยวซูชิให้เดี๋ยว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 ให้สุกก่อน
มากินกันทุกคน
มันสุกไปป่ะไม่ สุกไปนะ
อะชูขีนะนั่นเองนะ จริงๆมันก็เห็ดซุกมาแล้วอะเขาแค่เห็นให้มันหอน
บ่
เออ เขาแค่เห็นให้มันหอน
ไปมันกินหมดเนาะ
ชึบ
เปิดเผยตัว
แต่เออ
เอาไป อ่ะ
ไอ้ร้านตัวหน่อยอีกไอ้ครอบครัวหนึ่งบ่ได้มาเนาะทุกคน อันนี้อาเพิ่นมาแต่ไกล มาเที่ยวหามาเล่นหา
อืมอ่ะ
เป็นหยังแหละ
กิน กินแทน บ่ต้องอายกล่องเด้อ กินกินกิน
ไป
บอกให้ตั้งกระทะกินหาอยู่
บ่เหลอ
มันสิไปนำซั่นบ่
กินมันก็เบิดก่อนละเว้ยเนาะนั่นล่ะเอาไปแต่ละมาตก
เราบอกกิน
โอ้มันเป็นโรคผิวหนังบ่ล่ะ
อายไหม
ปล่อยมัน และเราบอกกิน
เออเขาบ่เห็นเด้
มันสุกบ่ดูล่ะล่ะอ้อนมาข้างในสุกเลย
บ่ได้เห็นมันโดนแล้วเด้อเปื่อย
ไม่มันคือบ่กล้าป่ะไม่
นั่นแหละ
สุกอยู่เข้าใจห่อนเอง
แม่นบ่บ่แม่นมันคือบ่กล้าซั่น
บ่
นี่คุณยังไง
บ่มันเป็นอันนั้น
อิหยัง
เนี่ย
ไหวให้มันสุกก่อนแน่สิ
บอกเพื่อมันสิสุกเขาก็ได้กินได้เลยนั่น รับเขาแทน
มันก็แบบ
มันเป็นเอดส์
อ่ะไม่อยากเขากล้อง
ทำไปทางเลยไม่
มีการไม่อยากเขากล้องมันเลยทุกคน
มันบ่อยากไปนำเจ้า
ป้าเราอุตส่าห์ว่าจะมาเฮ็ด YouTube กูกินเป็นตะแสบแม่
โอ้ไปตรวจแล้วบ่ผ่าน
โอ้ยของหนูอ่ะ
เออเออเดี๋ยวแม่เอาใส่ให้เออแม่บ่ได้กินดอกฮอทดอกเนี่ย
ข่อย
บอกไปยัง
ผ่านอยู่โรคข่อยย้านแต่
เอาไปเลย หนึ่งสอง
ข่อยย้านแต่ความสูงข่อยอะ เวลานั่งเครื่องข่อยใจสิขาดตายก่อน
กลัวทำไมเข้าใจแล้วละ
ไอ้
แม่นเนาะไม่เนาะอาว่ามันก็สิแบบ
ขนาดไปย่างกระจกยังยาก
เออคือสังกา
บ่ได้ขึ้นคอยกับเพื่อนบ่ได้ย่าง
โอ้ข่อย
บ่มัน
ข่อย
ผมแม่แน่เลยเพราะว่าเมื่อกี้มันปิวอยู่พอดี
บ่มีปัญหาดอกข่อยมันเล่นยาหลายแล้ว
เห็นอยู่แต่ว่าเน็ตบ่ดีเน็ตอืดโอ้ศูนย์
ประหยัดนะครับ และทดสอบ
ข่อย
เสียวบ่ไม่
ความกล้าบอก
มีปัญหาดอกข่อย
เสียว
เฉย
ผ่านเบิดแล้ว
เตี้ย
ๆเออ
เก่งว่ะ ความสูงนี่ก็กลัว
ไปดูไบพอยังหรือวะอยากไปโดดจากเครื่องบินมันมีให้ดูอยู่
ไหว อยู่วัดบ่นี่หรือจังไหน
อยู่วัดดูไบมีให้โดดหลบโดดชูชีพ
นี่นะ เออ
แล้วมองจากข้างบน น่าจะงามนะดู
เออแต่ข่อยแต่ว่าบ่ทันฉีดยาว่ามันอยากมามันมาผมเป็นไงแล้วแต่ว่ายามันบ่ดี
มึงเขาขาดน้ำหู
มันได้สูงอยู่
เรื่องเมื่อบ้านก่อนมันว่า
อะ อืมเอาเอา
หิวเนาะทุกคน
บางงานเพราะว่าถ้าข่อยไปจังสิไปมันเนาะโอ้ วนยากแต่ละข่อยแต่ละคน นี่ถามว่าแต่ไปถามไปบ่ข่อยว่า
ยายจอย ยกกระติกมาโหลดเบิดระเบิดน้ำแข็งอ่ะ
ก็มีแต่คนเฮา
ต่อ
เบิดละ
ฮะ
ต่อ
นี่หยัง บ่
เอา เอาเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้ป้ากินน้ำแข็งบ่
จะให้ไอ้ตัวไปซื้อ
ต่อ ไปซื้อน้ำแข็งนะ
แกงอ่ะ
Yes
เออไปซื้อน้ำแข็งเอาน้ำโคกบ่
กีตาร์นี่ไง
กินน้ำเปล่าน้ำจังหมูอ้วน
แม่
เออเขาจะไหนเขาเฮ็ดไว้ทาข่อยก็ได้ตัวข่อยไปหลังสงกรานต์นี่
กินอะไรกิน
มา
ตัง
ลูกเอา เงินให้มันเลย
ไปให้มันไป
ถามเองก็ได้
ทำ
ไปโอ้
ทำ
เออนั่นแหละของข่อย
เอาแก้วออกมาให้แน่น้ำ
สิถ่ายไปให้
เอาล่ะเอาหยิบ
อย่าแม่แม่
จ้ะ
ฮะ
เอาถ้าแก้วไผ่ไปกินแก้วไผ่นะก็เลยบ่ได้หยิบมาเอามาทำนั่นแหละ
เออบ่เป็นไร เอามันยัง
ลูกอ้อเหรอ
เออบ่ยากเดี๋ยวข่อยถ่ายไปให้ก็ได้บ่ยากหรอกของข่อย
กินกินโลด
หยิบเอาหยิบเอา
นาทีสตินาทีโคตร
แม่เอายังมา
เดี๋ยวผู้
ให้เขาเฮ็ดให้
น้ำแข็งอย่างเดียว
น้ำแกงเดียว
อืม
น้ำในตู้มีระบโต
เอาไปให้ 50
น้ำในตู้มีบลา
เออเออเออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แซ่บๆน้ำกันทุกคน หิว ไปเดอะบอกกับ
แต่ว่า วันที่ 25คือว่าสิไปคุยกับเขาน่ะเขาสิให้ไปคุย
พนักงาน
บ่ต้องคุยกัน
มันก็รำคาญผู้ข่อยแล้วมันผู้ข่อยก็รำคาญมัน
ไผ่
พนักงานไอ้นั่นแหละใจเสียดอกอย่างเดียวผมบ่อยากเสียแล้วเนาะ
อืม
ถ่ายไปเขาแล้วก็แล้ว
เอ้า
ละเอาเจ้าว่าน่ะเดี๋ยวข่อยสิถ่าย
นี่ยังไงนะ นี่นะ
ก็
บ่ยาก
นี่นะ แชร์ลงไอ้นี่ นะทุกคนอ้ายเพิ่นมาแต่
เอา
บางกรวยเพิ่นมาเล่นน้ำ นี่ไฟกำลังจวดจัด กำลังแย่งกันกินแซ่บขนาดเลยมันนี่เทิงหิวเทิงอันนี้
กินดีๆหรอก
<laughs>
เด้อตายด้วยล่ะ
เนี่ย
หลังไป
มันหยอดแสง กินนอกบ้านคือเก่าเนาะทุกคน มันหยอดแสงเพราะว่ามีไฟ
มาใส่ความมืดบ่อยู่ในที่สว่างบ่ได้
<laughs> อาศัยความมือคือที่สว่างบ่ได้เนาะ มากำลังแย่งกันกินเอาลงใส่อีกเนี่ยทางเนี่ย มันสิได้ทันคนกินมีแต่
กินหลายๆเล็กหน่อย เขากินหลาย
เด็กๆถอยทับเบิดแล้วนะทุกคนเนาะ
เป็นให้แม่หน่อย
แล้วแต่แม่ทับลูกทับถอยกันแหละ2-3 ทับแล้ว แม่ทับก็เริ่มสิอิ่มกันแล้วนะทุกคน สิขอจบ
บ๊ายบาย
คลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน คลิปนี้ก็กินหมูกระทะเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคน
อ้วนนั่นมือไปบ่
เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าเดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปเนาะทุกคน
สวัสดีจ้า
ขอ100 ล้านซับไว้ๆเด้อ